สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาให้ความรู้เกี่ยวกับต้นสนหอมนะคะ ทำไมลูกค้าซื้อไปใบถึงร่วง ทำไมใบมันถึงโรยแห้งนะคะ เรามาสังเกตนี่ค่ะ ต้นที่สวนเหมือนกัน คือเริ่มขาดน้ำแล้วค่ะ ลักษณะใบเดี๋ยวจะพาไปดูกันใกล้ๆนะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะ อ่ะ เห็นไหม อ่ะ เริ่มเหี่ยวๆแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ เอาไปถ้าเกิดซื้อไปเนี่ยถึงบ้านปุ๊บสามารถรดน้ำเยอะๆได้เลยค่ะ อันนี้คืออาการของใบเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ พอใบเหี่ยวแบบนี้ ถ้าเกิดเราไม่รีบรดน้ำ อีก หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ใบของเขาก็จะแห้งและกรอบ แล้วก็จะเริ่มทิ้งใบค่ะ อันนี้ในล็อกเหมือนกันค่ะ ยกมากำลังจะรดน้ำแล้ว บางต้นก็จะสดชื่นปกติ บางต้นก็จะเหมือนต้นที่ขาดน้ำ อ่ะ เห็นใบไหมคะ ดูเหมือนเขาสดชื่นนะคะ แต่พอดูใกล้ๆ ถุงเขาจะเบาและยอดของเขาก็จะ จะตกเล็กน้อยนะคะ อันนี้อาการนี้แก้ไขได้ค่ะ รีบรดน้ำค่ะ แต่ถ้าเกิดปล่อยไปเหี่ยวมากกว่านี้ ใบจะร่วงแล้วค่ะ เขาจะทิ้งใบเพื่อรักษาลำต้นของตัวเองนะคะ ถามว่าตายไหม เมื่อเรารดน้ำไปแล้ว เวลาต้นเขาเหี่ยวไม่ตายนะคะ แต่เพียงใบเขาจะแน่นไม่เท่าเดิมเท่านั้นเองค่ะ เราต้องคอยแต่งเขาใส่ปุ๋ยใช้เวลานิดนึงค่ะ แต่ถ้าเกิดเริ่มเจออาการแบบนี้นะคะ รีบรดน้ำเลยค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการรดน้ำ รดไปเลยค่ะ รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ เพราะว่าสองต้นนี้เริ่มใบเหี่ยวแล้วค่ะ เดี๋ยวพอเขาสดชื่นแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ค่ะ หลังจากเมื่อวานเย็นที่เรารดน้ำไปนะคะ ที่สวนหอม เริ่มเหี่ยวนะคะ พอเรารดน้ำนี่ค่ะ เขาก็จะฟื้นเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดเราไม่รดน้ำรับรองได้ค่ะ เขาจะใบร่วงทันที แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเขาเหี่ยวปุ๊บรดน้ำเลย กิ่งของเขาใบของเขา ก็จะกลับมาสดชื่นเหมือนเดิมค่ะ นี่ตอนนี้เวลาเที่ยงนะคะ ก็จะสวยเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมรดน้ำให้เขาทุกวันนะคะ เพราะเขาชอบน้ำมากค่ะ ตัวนี้ชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขังนะคะ รดน้ำได้ทุกวันค่ะ